สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับบิวอีกแล้วค่ะ กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้เราจะมาขยี้หวยไทยเย็นวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ กันนะคะ ขยี้ไปเลยค่ะ เก้า และ สอง ค่ะ สอง ตัวเจาะค่ะ เก้าสอง เก้าห้า สองเก้า และ ศูนย์สอง ค่ะ สาม ตัวนะคะ เก้า เก้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สาม ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอง ตัวเจาะค่ะ เก้าสอง เก้าห้า สองเก้า ศูนย์สอง สาม ตัวเจาะค่ะ เก้าเก้าสอง สองศูนย์หนึ่ง เก้าห้าสาม ค่ะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน